ลุงเปิดให้หน่อย ลุงมาเปิดให้หน่อย
เป็นหลังดันเข้าไป
ให้มันเดินได้ เสื้อยังไม่มีเลย
พร้อมใจกันเซลล์
อืม
นี่มันตัวร้อยห้าสิบสองร้อยราคาเท่าตลาดบ้านเราเลย
สีนี้สวยอะ
ที่วันนี้ Global House ลดราคา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกร้านเลย ห้าสิบ เจ็ดสิบ คนมาช้อปปิ้งจอดกันไม่มีที่จะจอด จอดซ้อนเลย
ไหนเอาตัวไหนดีมีสีขาวไม่อยากตัวนี้ล่ะ
ประจวบเหมาะกับที่หัวหิน
น้องเอ๋ยจะเอาตัวนี้
มันบอกพ่อไหมก็รู้ว่าพ่อขี้เหนียว พ่อไม่ใช่เจ้าบุญทุ่มนะ แล้วแม่มันก็ไม่ใช่แม่ไม้ด้วย
เราเบื่อ
เบื่อใครชี้
เบื่อลุง
อ๋อ ชี้เบื่อคนไหนชี้ ไม่ยอมชี้ เลี้ยงมาตั้งแต่ตัวเท่าฝาหอย เฮ้ยตีนเท่าฝาหอย ตีนเท่าฝาหอยจริงๆเลี้ยงมา
จ๊ะเอ๋
มาทางนี้
แม่อยู่นู่น
ทางนี้
ต้องไอ้น้าน้าพี่เลี้ยงทำรองเท้าหายไปแล้ว <laughs> ชอบใจไว้
เจ็ดสิบบาท
เจอหน้าแม่ยิ้ม เจ็ดสิบบาทไปน้ำเสลว ที่สำคัญคือไม่มีขายด้วย
มี
ไปไปซื้อให้ลูก
ให้หลาน
เออ
ลุงออก
ออกกูออกยี่สิบ
ไม่ ไม่
เออ
ไม่มีการ
มันรู้ว่าเราขี้เหนียวนะมันยิ่งแย่งแกล้งเรากันใหญ่ไว้พวกนี้เว้ยยังไงกันนะ
ลุงออกนะ
โนเออเออยี่สิบ
ไม่ลุงออก
กูซื้อคู่ละยี่สิบซื้อที่เขาลดราคา
ป่ะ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 เดินต่อ
เพราะของกู
ป้าลุงบอกว่าให้ไปซื้อยี่ห้อให้น้องเอ๋ยแล้วลุงจะออกให้
ยี่สิบกูซื้อที่เปิดท้ายอะคู่ยี่สิบเยอะแยะเลย
ที่มันมีรองเท้าเด็กอ่ะของไข่
อ้าวเดี๋ยวเย็นนี้ไปเปิดท้ายปานบุรีถ้าไม่ยี่สิบให้ถีบสองที
แต่รองเท้าหายไปได้ยังไงวะ
ลองไล่ไล่เรียงให้ดีที่ว่าหายจุดไหนจะได้เดินกลับไปเอา
แต่รองเท้าไม่มีแน่ๆมีตุ๊กตาน้องตัวเดียวไม่มีรองเท้า
รองเท้าอยู่ในรถ
อยู่ในรถหรือเปล่าไม่ได้เอามา
Maybe
คือออกมาแล้วอ่ะใครถือ
โอ้เออบอกว่ายื่นให้ใครสักคน
เออ แล้วก็ไม่มีใครรับ
มีคนรับ